เดี๋ยว
ฟังมันเดียวเด้อฟังเดียวเด้อ
อืมไอ้ไอ้นั่นที่เหลือตกอืม
เอาเอาใครจะเป็นผู้ชนะ
เน่
อยาอยาเห็นบ่ยูรีมาเอาได้มาดิอยาอยา
อย่าเฮ้ย
ไอ้อุ่นมาแล้วอยาอยามันก็อุบาทอุบายเนาะ
หืมมีธรรมดาดิ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยยูริเนี่ยเอาไกวเปลูกไกวเป
ลูกบักเลย แต่ว่ามีติมีเอสเพอร์แต่ว่าดื้อสนีวิ่งแรงสนีแดง แต่ว่าถ้าตีคนไม่ตี
ยามันเนาะมัน
ได้อยู่บ่า
มันเล่นกับมันเนาะ
ได้ยังแบบมันน่ะ
อ้าวยูริยิ้มหวานให้หน่อยเร็วๆยูริยิ้มให้แม่หนึ่งหน่อยเร็วๆเนี่ย
อยาอยา
เพลินปะ
เมียงหน้าคู่แซ่บแซ่บเพชรพอดีเลย พอดีก็แซ่บห้องมันแม่มันหวาน หวาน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 จางหน่อยๆแดงหวาน
เออ
เธอเป็นใคร
ไม่โม่
มันข้อมีซื้อจะเพิ่มพอได้
เธอเป็นใคร
แม่
กิน มันคือขี้กระต่ายนะพี่มันเป็นข้อล็อกแคลมันมีกึ่งเขา
ของเขาแซ่บเมียงเขาน่ะแม่เพชรก็มีเพชร
เอานอนเลยบัดนี้เออ
หวานซื้อเดียวหวานยาเลยแต่เก่ามันเอ็ดแซ่บอยู่เด้แรกๆใหม่ๆน่ะ
นอนบัดนี้ ยิ้มด้วย
โอ้ยแซ่บแต่เก่ามันเอ็ดเพชรมันแซ่บ
นอนแล้วก็ยิ้มหวาน ยิ้มสวยที่
โอ้ยอันนี้คืออ้วน
ไปไหนอีกนั่นนั่นนั่นพี่ยูริไปไหนแล้วพี่ยูริจะไปขโมยเปกแล้ว
มีกินข้าวได้เหมือนนี่นะ
เอาละครับ ช่วยกันสองคน
ไปตลาดไปได้มีได้ของเล่นไปได้แนวถูห้องน้ำนั่นน่ะ
เอา ไอ้สุกเอ้ยกระดอ
ไปได้
นักเลงไม่ว่า
ไปได้ถูห้องน้ำน่ะนะมีว่างเนาะก็เอาสักด้วยนะเลยได้มีสิบบาทไม่ได้หาแต่ของเล่นยังวะ
เดี๋ยว
เอาว่างกันละให้ก็ทึกแล้วเนาะ
นักเลง ข้องใจมากเลยโดนผลักเมื่อตะกี้ข้องใจเหรอ อยู่เล็กเอาคืนแล้วอ้าโอ๊ย
มีทีละคำสองคำเก่งเก่งเก่
เจ้าของเอ้ยเจ้าของ
งเก่ ง
พูดพูดโอ้ยตามสาวกูซะเนาะ
ไอ้นี่ได้แดงไหนเมื่อวาน
ฟาดเสียมากเสียสาวคูณพละ
อันเด็กน้อยไงเขาเรียงดับเรียงดับหลายๆคนไปนั่งกลางเลยเมื่อวานนี่นะโอ้ยลูกคน
เอาเลยลูกคนละยก เออ อย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละจะถ่ายคลิป
ไอ้อุ่นยานไอ้อุ่นยาน
ไม่ยานไม่ยาน เอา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 
ไอ้เกีย
อุ่นยาน
เออมันเป็นทีม
เอาตีตีตีน้องมันร้องเพราะปุยฝ้ายนี่แหละอยู่เล่ไล่ตีเลย ตีตีลูกตี
ไอ้ล่าไปทางนี้อุ้ยมาทางนี้ลูกมาทางนี้อย่าไปนู่นอย่าไปเจอ